สวัสดีอยู่เทิงเครื่องจ้ะ ตอนนี้ยายโสก็นอนหัวกะลุกเนาะจ้ะพี่น้อง อยากถ่ายเอาบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งเล็กๆ น้อยๆ เนาะจ้ะ ตอนนี้ก็อยู่เทิงเครื่องก็ประมาณตี 3 กว่าๆ จ้ะ อีก 5 ชั่วโมงกว่าจั่งสิฮอดกรุงอารันดาเนาะจ้ะ มื้อนี้คนบ่หลายพี่น้อง คนบ่หลายแบบว่า คนบ่เต็มเครื่องนั่นนะ ยายโสก็เลยได้นั่งสะดวกสบายแน่จ้ะ แต่ว่านั่งนี่แถวหนึ่งที่นั่งม้านั่งสามคนแม่นบ่ ยายโสนั่งผู้เดียว สามม้านั่งเลยได้นอนไปนำทางพี่น้อง ก็เลยสะดวกสบาย บาดทีนี้หมู่เฮาก็เลย บางคนเขาเจ้าก็ยับไปเลือกที่นั่งเอง ไปหาหม่องนอนจั่งซี้นะ คนบ่เต็มเครื่องจ้ะ เที่ยวบินเที่ยวนี้เนาะ สบายไปอีกแบบหนึ่งจ้ะ นี่แหละจ้ะ ยายโสก็เบิ่งจอ หน้าจอเนาะ ว่ายายโสมาฮอดประเทศใดประเทศใดจ้ะ นี่ก็กำลังสิมุ่งหน้าข้ามทะเลเนาะจ้ะพี่น้อง นี่ อีหยังนี่จ้ะ ประเทศอีหยังนี่ ตูเมียนอิสถานบ่จ้ะ ยายโสบ่เก่งเลยจ้ะ อ่านไปเนาะ ตูเมียนอิสถานบ่นี่ นี่ที่เฮาเหลียวเห็นเป็นหย่อมๆ นี่เป็นประเทศต่างๆ เด้อจ้ะพี่น้อง เป็นประเทศต่างๆ เลยนี่ เป็นแสงไฟเนาะ ประเทศต่างๆ จ้า ตอนนี้ก็คือเฮาบินมาฮอดกลางทะเลแล้วจ้ะพี่น้อง กลางทะเลแล้วเนาะจ้ะ อากาศก็สิเป็นเย็นเงียบๆ แหน่จักหน่อยเนาะจ้ะ เหลียวออกไปทางขอบหน้าต่างเนาะจ้ะ หน้าต่างเครื่องบินก็สิมีแต่ความมืดเนาะจ้ะ มืดสนิทเนาะจ้ะ เพราะว่าเฮาอยู่ในทะเลเนาะ ก็สิเป็นประมาณนี้แหละจ้ะ จ้า ตอนนี้ก็เหลืออยู่ 2 ชั่วโมงกว่าเนาะจ้ะ เฮาสิมาฮอดสต็อกโฮมเนาะ อันนี้เหลืองๆ นี่คือสต็อกโฮมเนาะจ้ะ มื้อนี้เครื่องบินเพิ่นบินอ้อมนะจ้ะพี่น้อง คือแบบว่าบินโค้ง โค้งมาจั่งซี้เนาะ โค้ง ที่จริงปกตินี่เพิ่นสิบินข้ามมาจั่งซี้ ก็คือหม่องนี้ยูเครนนะจ้ะพี่น้อง อันนี้เป็นยูเครน อันนี้เป็นรัสเซียเนาะจ้ะ อาณาจักรของรัสเซียนะจ๊ะ เพิ่นเกิดสงครามกันเนาะจ้ะ แต่พัดเพิ่นเกิดสงครามกันนะ เฮาก็ได้บินอ้อมรัสเซียเนาะจ้ะ เฮาสิบ่ข้ามรัสเซียไปนี่จ้ะ เห็นบ่จ้ะ หนทางที่จริงมันสิลัดไปสต็อกโฮมไปนี่เนาะ นี่เครื่องบินเฮาอยู่จุดนี้จ้ะ ที่ยายโสนั่งอยู่นี่เนาะ นี่เพิ่นบินรอบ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  อ้อมอ้อมอ้อมมาจ้ะ สิบ่ผ่านรัสเซีย สิบ่ข้ามรัสเซีย เพิ่นสิอ้อมยูเครนกับรัสเซียมาเนาะจ้ะ นี่ก็เลยเฮ็ดให้เครื่องบินเฮา คือว่าเวลาเฮาล่าช้าไปอีกเนาะจ้ะ ล่าช้าไปอีกจักหน่อยจ้ะ อันนี้ที่เป็นพื้นที่แผนที่ของประเทศสวีเดนนะจ๊ะ นี่ รอบมานี่เนาะ นี่ แผนที่ของสวีเดน อันข้ามมาที่เป็นประเทศฟินแลนด์จ้ะ ข้ามทะเลมาหน่อยหนึ่งเป็นประเทศฟินแลนด์จ้ะ นี่ อันนี้เป็นเดนมาร์กจ้ะพี่น้อง เดนมาร์กอยู่ใต้สวีเดนอีก ใต้ลงมาอีกสวีเดน อันนี้เป็นนอร์เวย์เด้อจ้ะ เขตนอร์เวย์ นอร์เวย์กับสวีเดนนี่เขตเขาเจ้าต่อติดกันเด้พี่น้อง นี่ เห็นบ่ เขตเขาเจ้าติดกันเลยเด้นี่ เส้นขาวๆ นี่ เขตแดน อันนี้นอร์เวย์ อันนี้สวีเดนจ้ะ นี่ล่ะ สวีเดน นอร์เวย์ ฟินแลนด์ เดนมาร์กจ้ะ ใกล้ๆ กัน ตอนนี้ก็เหลืออยู่ชั่วโมงกว่าๆ เนาะจ้ะพี่น้อง แล้วว่าที่นี่เพิ่นก็เอาอาหารมาเสิร์ฟยามมื้อเช้าเนาะจ้ะ ชั่วโมงกว่าๆ ก็มีหลายอันหลายแนวจ้ะ ก็จะมีน้ำ มีผลไม้ อันนี้ก็อิหยังก็คือเขาเจ้าเอิ้นนะ ยายโสก็ลืมจ้ะ เป็นพวกขนมปังล่ะ แล้วก็มีโยเกิร์ตจ้ะ แล้วก็อาหารจ้ะ เปิดออกมาก็สิเป็นหน้าตาแบบนี้เนาะจ้ะ จักแม่นอิหยังดอกจ้ะ ยายโสก็นำเบิดแล้วเนาะ จักชื่อว่าจั่งใดดอกจ้ะ ยายโสก็จำบ่ได้จ้ะ พอกินข้าวแล้วเพิ่นก็สิเอาน้ำ เอาเครื่องดื่มมาเสิร์ฟเนาะจ้ะ ยายโสเอากาแฟดำกับน้ำแอปเปิ้ลเนาะจ้ะ ก็สิมีหลายๆ น้ำให้เฮาเลือกจ้ะพี่น้อง พ่อใหญ่ลาวเอาน้ำมันมะเขือเทศจ้ะ จ้า ตอนนี้ก็สว่างพอดีเนาะจ้ะพี่น้อง 7 โมงกว่าๆ เนาะจ้ะ สว่างพอดี อีกประมาณ 30 กว่านาที ยายโสก็สิลงสต็อกโฮมแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง ถ่ายภาพบรรยากาศให้เบิ่งนำกันเนาะจ้ะ การเดินทางจ้ะ ยายโสมากับสายการบินไทยเด้อจ้ะเด้อ สายการบินไทยบินตรงนะจ๊ะ ออกจากสนามบินอารันดาแล้วนะจ๊ะ อารันดาแล้วเนาะ ออกจากสตอกโฮล์มจ้ะ
Kom det fram någon kille från
ก็คือหมู่พ่อใหญ่มาฮับจ้ะพี่น้อง ลาวมาส่งแล้วก็ลาวมาฮับจ้ะ
Det var så här fem
แต่ว่าเอารถพวกยายโสมาเนาะนี่จ้ะ มาส่งแล้วก็มารับด้วยจ้ะ อากาศใบไม้กำลังเหลืองจ้ะพี่น้อง ป้าพี่น้อง แฮ่งสวยเท่าใดหมอกแฮ่งหลาย
Det är mycket fett, men inget socker.
จ้า คลิปนี้ยายโสก็เป็นคลิปเดินทางเนาะจ้ะพี่น้อง ก็ใกล้สิฮอดบ้านแล้วจ้า เมื่อยอย่างบักคักเลยพี่น้อง เดี๋ยวยายโสขอเวลาไปพักผ่อนก่อนเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ ผู้ที่เบิ่งแต่ต้นจนจบเนาะจ้ะ ขอบคุณผู้ที่เข้ามาให้กำลังใจยายโสทั้งใหม่และเก่าจ้ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า หวัดดีจ้า